สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยมาน่ากินมาม่าเด้อวันนี้เด้อคนสวยของข่อย นี่ กินมาม่าน่ะโอ้ยเบาๆลูกหละฮ้อนฮ้อนเป่าเป่า เป่าเป่าโอ้ยเป่าเป่า เออเออเป่าเป่าเป่า <laughs> สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงหนูก็ลูก นกก็ลูก นกก็นกก็ อยากกินมาม่าก็เลยไปซื้อมาให้ ให้เขาห้อมไปซื้อ
80 บาท
วางนี่ก่อนสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงอนบสบายดีป้าลุง กินแบบนี้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อน เดี๋ยวแม่เป็นคนให้ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนหมดนี่นะ เอ้าขนาดเลย โอ้ยหลานค่อย <laughs> หิวแหง ข้าวหอม อันดึงอันปลั๊กเสียบกับพัดลมมาพี่นะลูก มาเป่าอันนี้นี่มันห่อนนี่ น้องกินยากนี่ <laughs> เป่าเป่า เออเป่าลูกเป่า โอ้ย
มันฮอด80 บาท
เฮ้ยจะกินจะเบิ่งตัวเอง ดึงปลั๊กเสียบมา
ปั้นข้าวก็ได้
ฮ้อน
อู้ไผ่กับไต้เนาะเดี๋ยวหามือจักเสียบยังนี่นะ ไผ่เดี๋ยวจะได้เสียบไปใช้ไปใช้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวปลั๊กเสียบเลย
เสียบคือบ่
เป่านะ
มือ
เสียบเลย เปิดไฟยังบ่เข้าไฟยังบ่แดงเลยนะปลั๊กนะ เออ
ใช้เบิดแล้วคนตาย
โอ้ยลูกข่อยฮ้อน
ยังเอาไปเยอะ
ฮ้อน อัน ข่อยเอาอันนี้ยับมานี่ได้ยังด้วย ตั้งยับไปนี่แล้วพัดลมขึ้นตั้งนี่เออเอานี่ยกตัวนี้เออ ยกถอยไปหันเออถอยไปหัน เออแล้วก็พัดลมตั้งมานี่เอาขึ้นมาตั้งนี่
สุดไม้
ได้แล้ว
เอ๊ะสุดไม้หมดแล้ว ยังหักเลยแล้วเอ๊ะโคตร
เออตั้งใส่หันมันไปถึงถ้วยมาหน้านี่ เออ
ซีมือบาดแซ่บบาดแซ่
เออเปิดไปนี่
แซ่บคนใช้เป็นเงิน ลูกกุกที่ชื่อมันแซ่บ
ห่อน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 โอ้ยมีแหงเด้
แซ่บด้วยซีมือ
ยายก็ห่อนห่อน ห่อนแห้ง กินลูกกิน ยายก็ห่อนจนเลยสะอาดหน้า ฮ้อนอะไรโคตรว่าฮ้อน
แล้ว
ออมขี้เหล็กแซ่บๆ
โอ้แอะ โอ้
แอะว่าเบิดว่า
จับโทรศัพท์ มือก็คืออยู่ประมาณนี้นะ
มันเห็นลุงเอ็นตักออมขี้เหล็กไปกินแอะไปซะ ออมขี้เหล็กก็แซ่บแซ่บ เอ๊ะมันเห็นลุงมันตักออมขี้เหล็กไปกิน อ่ะกินกินกิน เอ้ยหิวบ่ลูก โอ้ยสั่งคนแงนกระเด็กกระโดดแต่ยังแงนก็ก้มกินนี่กินไม่สั่งแงนเนี่ยน่ะนะ ยังแงนลูก สดกินเออ สด เบิ้งเบิ้งไม่เห็ดให้ ยังห่อนอยู่ได้นี่ ยังห่อนอยู่ยังห่อนอยู่ ไป เออ จะได้กินเต็มปากเนี่ยป้อนนะนี่แหละคันให้กินเองมันก็ กินบ่เต็มปากมันก็เลยบ่อิ่มได้แบบนี้ ไม่เห็ดให้กินซะ คีบก็คือเป็นเออนะคีบไปนั่นแหละกินโลดบัดนี้เออน่าเออเก่งไรเออ เวลาคีบเป็นอยู่ เฮ้ยแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่เบิ่งแซ่บ โอ้ย แซ่บบ่เบิ่งอีหลาบ่เบิ่งแซ่บมาสิ บ่เบิ่ง แซ่บอร่อย แซ่บป้าลุงเอ้ยแซ่บ กินมาม่านำมานาน้อยเด้อป้าลุงเอ้ย แซ่บแฮงเด้อ เอาเนี่ย จับเองเอา เอ้ย <laughs> ต้องป้อนนำกินเองนำ เพื่อบ่ให้เปื้อน กินมาม่าจ้า คุณลูกจะกินมาม่าจ้า วันนี้ขอกินมาม่าก่อนนะ
ระวังระวัง
วันนี้ขอกินมาม่าก่อนนะคุณแม่ขา
ล้างมือหรือเปล่า
ล้างแล้วจ้า
ว่าตาเขียวสิลุงเบิ้ล โอ้ยมือตึ๊ดตื้อกันนอนเล่นจนเด็กเบิ้ลลุงเบิ้ลเยอะ
ลุงเบิ้ลอันตักแกงขี้เหล็กจะไปกินเอาขี้เหล็กกินแอะ
เพิ่นทำเป็นนะเพิ่นกินนะเพิ่นมักให้ได้แกงขี้เหล็กน่ะ
แอะเพิ่นว่า
เพิ่นทำท่าแอะซื่อๆเพิ่นคันจะเจอรสชาติถ้ามันเจอเข้าไปเพิ่นก็อร่อยนะยังมีนะ
หากินลูกกิน เออกินเออโอ้ยเก่งหลายกินตัวเองเบิ่งไปนำเบิ่งตัวเองไปนำ <laughs> เป่า เออโอ้ยเป่าเป่าก็เป็น เป่าก็เป็นได้ กิน
ซาลาเปาคุณยาย
ขอบคุณค่ะของหมักโอ้ยยังคนห่อนหนึ่ง
เอาขอห่อนเลย
แตกเลยเออ
มะนาวกินหรือเปล่าแม่ซื้อมาสองลูกมันจะลองให้มันกินเนาะมันจะกินคนจะเอามาให้มัน
เออเออเออวีให้จะกินอยู่ปะล่ะ กินมาลูก
ซาลาเปา
ซาเปา
มึงกินขอซื้อมาสอง
กิน
ออกไป
เอาไปเอาไป
ออกไปไรแม่
เอาไป
เออไปก็ไปอุ่นๆ
ไปนะ นั่นนั่น
เออ พ่อ ลูกเจ้าไรคอยออกไป
คันมาไปสิลงไปสุกออกแล้วน่ะ
ไปออกไปกำลังสิลุกมาก
สิลงไปสุกออกแล้วน่ะ คันแม่บนอย่างนี้เนี่ยสิลงไปสุกแม่ออกนี้นะ ออกไปออกไป อย่ามาไก่
เอาไอ เอาน้ำบ่
บ่ไม่น่าเนอะ ไปลูกไป
เด็กอะไรไม่น่ารักเลย เออ
มาใกล้
นี่แม่นี่อันนี้
No.
เอาบ่เอาอีติ
เออ
เอาไหม
No เนี่ยเอาขนมมาอ้าง no
No No บ่เอา
เบิ้งหาเบิ้ง เบิ้งไปจับเบิ้งมาอ้างเพิ่นกันเลย กินลูกกิน ฮะ กินเลย
นี่ไหม เอา แม่มีอันนี้อีกเอา
มีมาอ้างค่ะเพื่อให้ซื้อเห็นน้ำแน่
บ่เอา อันนี้ก็บ่เอาเด้อ
เราเพิ่นบ่มักนะนี่ตัวนี้นี่นี่เด่นนี่บ่เอาโน่
เอาคนกินนั่นอยู่
เอาไปเลย
อืม
ไม่ชอบ
ตาตีนไหม
เดี๋ยวอาบน้ำของคน
เอาอาบดูนะ
เดี๋ยวอาบน้ำน้ำ
แกงขี้เหล็กใส่อะไรเนี่ย
ใส่หนังเค็มใส่หมูสามชั้น ลวกมีสองห่อแล้วให้เพิ่นเนี่ย
แม่น้องๆมีปลาขนมอยู่
กินลูกกิน
เอา
กิน นี่จับกินนี่นี่นี่เอา จับ เออเอากินมานี่ เออฮะ เออเก่งเก่งเก่ง หมักแห้ง
เอาให้ลูกนี่
หมักแห้งเด้อมาม่านี่ อืม อืม โป้นเบิ้งลานก่อน นะ แม่เฮ็ดให้ แม่บ่เฮ็ดให้ก็บ่กินหลายอ่ะ
ทองไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าสู่เจ้าเด้อ
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง ชมเชยชมเชย
ได้บ้างอ่ะแล้วคนนี้ เรามึงสอนกูแน่เขาเห็นอะไร มึงลองซื้อมาแล้วแรกมึงลองซื้อมาแล้วกูจะเล่นลอง
คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นอะไร
มาม่ามาม่ามาน่ากินมาม่าใส่ปากให้ลุงเบิ่งเด้อ เอากินน้ำกินน้ำ
ถ้าเสือกูเห็นของกูเผ็ดไปหน่อย
กินน้ำ
เดี๋ยวมึงไปซื้อมาเด้อ มันจะลองเล่นเกม
บายบายลูกบายบาย สมัคร สมัครบ่ไม่ออกทางดังบ่ โอ้ย
ไม่
ไม่ใช่ออกทางดังบ่
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยซื้อมาเลย
เอ้ยเป็นไงอ่ะบายบายบัดนี้บายบาย
เดียว
บายบายลูก อิ่มแล้วเด้อ
เผ็ดค่ะลูก